สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Industrialist นะครับ ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมแนว สร้างโรงงานนะเป็นโรงงานพวก แร่ธาตุแล้วก็ส่งออกน้ำมัน หรือว่าก็น้ำพวกไอน้ำอะไรประมาณนี้ แล้วเราก็จะสามารถสร้างพลังงานให้กับของต่างๆ เช่นตัวขุดเจาะหรือว่าพวกเขาเรียกว่าอะไรศูนย์วิจัยประมาณนั้นนะ นั้น เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราทำการสร้าง จุดส่งออกก็คือตัวนี้ สำคัญมากๆ แล้วเราก็ต้องติดเป็นตัวนี้ short pipe ติดเข้าไป ก็คือเกมนี้ก็คือให้เราต่อ ตามที่เกมมันบอกเลยนะ เพราะว่าตอนต้นเกมอ่ะเขาจะสอนเราอยู่นะวิธีสร้างวิธีอะไรแบบนี้ ก็ดูตามที่เขาบอกเลย หรือว่าจะดูตามผมก็ได้นี่ ผมสร้างเป็นแบบ เหมือนตอนต้นเกมที่เขาบอกเลยประมาณนี้ แล้วเราก็จะต้องสร้างตัวพลังงาน ซึ่งตัวพลังงานก็คือโซลาร์เซลล์หรือก็คือ solar panel เนี่ย ติดเข้าไปเลย แต่เราจะติดแบบนี้เพราะผมชอบแบบนี้มากกว่าไม่มีอะไร แล้วเราก็จะติดสายไฟเข้ากับ ตัวนี้ ก็เหมือนเสาไฟฟ้าอันนี้ แล้วก็ต่อออกไป นี่แล้วพลังงานก็จะ ออกมาจากโซลาร์เซลล์แล้วก็เข้า ตัวเครื่องจักรเราโดยตรงเลยนะ แล้วเราก็จะต่อ ออกมาแบบนี้ แล้วเราก็จะได้ตัว unit มาเป็นถ่านหินแบบนี้ แล้วถ่านหินเราก็จะส่งออกเอาไปขายต่อ นั้นเรามาสร้างเพิ่มดีกว่า ซึ่งอันนี้ผมแค่ เป็นการเหมือนทดลองให้ทุกคนดู แต่ว่า จริงๆแล้วผมเล่นแบบนี้ แล้วโซลาร์เซลล์เราก็จะติดเหมือนเดิม ไป 4 แผง แล้วก็ติดเสาไฟฟ้า ผมจะเรียกไอ้ตัวนี้ว่าเสาไฟฟ้านะ เพราะว่าสำหรับผม ผมว่ามันเหมือนเสาไฟฟ้ามากๆเลย โอเค พลังงานเข้าส่งออกตัว ถ่านหิน โอเค ซึ่งเราอยากจะวิจัย เครื่องจักร หรือว่าอยากวิจัยพวก เทคโนโลยีใหม่ๆ เราก็ต้องสร้างเป็นตัว Research Station ซึ่งตัว Research Station นี่จะช่วยเราในเรื่องการ ค้นคว้า แล้วก็วิจัยพวกเทคโนโลยีใหม่ๆ ในการใช้ในโรงงานเรา ซึ่งตัวโรงงานก็จะสามารถอัปเกรดได้โดยการ Research ของต่างๆ เช่น ถ้าสมมุติเราอยากจะขุดแร่ทอง ขุดแร่เงินอะไรประมาณนี้ เราก็ต้อง Research เพื่อหา ตัวขุดเจาะ แล้วก็ตัวส่งออก ซึ่งตัวส่งออกก็ใช้ตัวเดียวกันได้ แต่มันจะมีแบบพวกรถบรรทุก พวกรถบรรทุกอะไรประมาณนั้น หรือว่าจะส่งออกน้ำ เช่นน้ำใต้เนี่ยใต้พื้นดินเนี่ย เราก็สามารถสูบออกมาแล้วก็เอาไปขายได้ นี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูทุกคน เพื่อจะอธิบายได้ง่ายขึ้นนี่ มันจะมีตัวอันนี้ water pump นะ จะเป็นปั๊มน้ำ จะปั๊มน้ำออกมานะ ให้เรา แล้วก็จะมี copper อันนี้จะเป็นทองแดง แล้วก็จะมีอันนี้ อันนี้สำคัญมากๆ อันนี้จะเป็นตัวจ่ายไฟโดยใช้ถ่านหิน แล้วก็เอาน้ำไปทำความร้อน ซึ่งตัวนี้จะสามารถออกมาเป็นไอน้ำได้ ซึ่งไอน้ำสามารถเอาไปปั่นในนี่ steam turbine นะ แล้วก็จะสามารถสร้างพลังงานได้เพิ่มอีกเยอะเลย ก็จะมีหลาย ๆ อย่างให้เราใช้ เดี๋ยวว่านี่จะเป็นตัว farmer ก็ได้ แต่อันนี้ผมยังไม่เคยลองดู เนี่ยก็จะมีหลาย ๆ อย่างในนี้ ซึ่งเราจะสามารถมาซื้อดูได้ เช่นอันนี้สมมุติเรามีน้ำใช่ไหม แล้วเราอยากส่งออกน้ำเราก็ต้องใช้ตัว Liquid Truck Depot ซึ่งตอนนี้เรายังไม่จำเป็นนะที่จะต้องใช้ นั้นเราก็ยังไม่ต้องซื้อ นี่ทุกคนถ้าตัว Research Station น่ะถึงจุดหนึ่งมันจะขึ้นเป็นสีแบบนี้สีฟ้านะ สีฟ้าแบบนีออน ซึ่งอันนี้หมายถึงว่ามันกำลังวิจัยแล้วก็จะผลิต RP ให้เรา นี่ค่า RP อยู่มุมซ้ายล่างนะ อยู่ใกล้ๆกับค่าเงิน นี่ตอนนี้เราได้มา 80 RP แล้ว ซึ่งเราจะเอาตัว 80 RP นี้ออกไปซื้อ Water Pump ก่อนเลย แล้วเราก็จะเก็บ 100 RP เอาไปซื้อเป็น Coal Generator ซึ่งตัว Coal Generator นี้ผมว่ามันใช้ได้ดีมากๆเลยนะทุกคนสำหรับคนที่อยากจะใช้ พลังงานตอนกลางคืน เพราะว่าโซลาร์เซลล์อ่ะมันสามารถใช้ได้แค่ตอนที่มันมีแดดใช่ไหมแล้วถ้าเราอยากจะใช้ตอนกลางคืน เราจะต้องซื้อตัวนี้ hand crank ซึ่งตัว hand crank หรือว่าตัวปั่นไฟอ่ะมันปั่นไฟได้แค่แป๊บเดียว แล้วมันก็จะดับไป ซึ่งถ้ามันดับไปเมื่อไหร่ก็จะมีปัญหา เพราะว่าไฟเราก็จะตกเร็วมาก ซึ่งผมก็ว่ามันจำเป็นนะ ถ้าเราอยากจะใช้นานๆ ว่ามันเริ่มเช้าอ่ะ เราสร้างอีกที่หนึ่งดีกว่าทุกคน เราสร้างอีกที่หนึ่งดีกว่า เราได้มาเพิ่มแล้วทุกคน นะเราจะสร้าง coal generator แล้วตอนนี้แล้วทำไมตอนนี้มันมืดจังเลยทุกคนเนี่ย นั้นเราน่าจะต้องรอจนแสงมาก่อนนะทุกคน โอเค ทุกคนแสงเริ่มมาแล้ว นั้นเดี๋ยวเราจะสร้างนี่เลย โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังจะทำการใส่ coal เข้าไปในตัว generator แล้วก็สร้างปั๊มน้ำขึ้นมา แล้วก็เอาไฟฟ้าใส่ในปั๊มน้ำ แล้วเราก็จะสร้างตัว pipe ออกมา เพื่อจะให้ปั๊มน้ำปั๊มน้ำออกมา แล้วก็เอาไปใส่เข้าในตัว generator นะ โอเค ซึ่งตอนนี้เราอาจจะเห็นว่ามันเป็นสูตรนะ liquid ก็คือ0 ลิตรแต่น้ำเรายังไม่สามารถปั๊มได้ เพราะว่าเราไม่มีไฟฟ้านะ นั้นเราก็ต้องรอจนกว่ามันจะถึงเช้า ผมว่านะ เราสร้างระบบน้ำใหม่ก่อนทุกคน ซึ่งสาเหตุที่ผมทำปั๊มน้ำใหม่ก็เพราะว่าผมจะทำตัวปั่นไฟโดยใช้ไอ้น้ำนะ ก็เลยจะต้องทำตัวปั๊มน้ำใหม่นะ โอเค ประมาณนี้นะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ไฟมันยังไม่มา ซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่สามารถทำอะไรได้เยอะ เพราะว่าเรายังไม่มี point พอ นั้นเราก็จะซื้อของเล็กๆ น้อยๆ ไปก่อนแล้วกัน เนี่ยมาแล้ว มาดูดิ สงสัยเราน่าจะต้องรอจนมันแดดจ้าเลย ผมว่านะ เราติดโซลาร์เซลล์ไว้ด้านหน้าด้วยดีกว่าเนี่ย สาเหตุที่ผมวางโซลาร์เซลล์ไว้ด้านหน้าก็เพราะว่าแดดตอนเช้าอ่ะมันมาจากด้านหน้า เราก็เลยจะสามารถใช้พลังงานได้ดีขึ้นถ้าเราวางไว้ด้านหน้านะ โอเคทุกคนเราสร้างแค่ 5 อันพอ นั้นตอนนี้มันก็จะทำพลังงานให้เราได้ในระดับหนึ่ง ไฟฟ้ามาแล้ว ท่อมายัง ท่อก็มาแล้ว ใส่เข้าไปแล้ว นี่ไงว่าละ เนี่ยต่อเข้าไป นี่มาแล้วทุกคนเนี่ย นี่เราได้ตัวพลังงานมาละ ซึ่งตัวพลังงานนี้เราจะต่อเข้ากับตัวนี้ แล้วเราก็จะต่อเข้าตัววิจัยเรา แบบนี้ ได้ไหม ได้ทุกคนโอเค แล้วตัววิจัยเราก็จะสร้างพลังงาน โอเค ใช้งานได้ทุกคน โอเค เราสำเร็จแล้วเรื่อง แล้วเราก็จะหันโซลาร์เซลล์ไปฝั่งนู้น แล้วก็แบบนี้ <laughs> เพราะว่ามันจะได้รับแสงได้แบบเยอะๆแบบนี้เลย เราต่อเข้าไปดิ โอเค แล้วตอนนี้ Research Point เราพอแล้ว เราก็จะสร้าง Copper โอ้โห ขุดเจาะเร็วมากทุกคน เดี๋ยวเราไว้ก่อน เพราะว่าอันนี้จะไม่เกี่ยวกัน จะไม่มีความเกี่ยวข้องกันนะทุกคน เราจะสร้าง steam turbine แล้วเราก็จะหาพลังงานลมด้วย โอเค มาเราสร้าง steam กัน นี่ไงทุกคนเนี่ยมาแล้วเนี่ย แต่ทำไมพลังงานมันน้อยจัง อ๋อ อย่าบอกนะว่าน้ำมันมาน้อยอ่ะ ก็เยอะนี่ ทำไมมันทำ steam ได้น้อยจัง นั้นเราก็จะเอามันไปช่วยในการ research แล้วกัน เป็นไง advance เข้าไหมเนี่ยเช็คดูดิ เข้าแต่ไม่ได้เข้าเยอะมากก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ช่วย นั้นเราก็จะต่อนี้ นี่ไง โอ้โห ออกมาเป็นใยแมงมุมหมดแล้วเนี่ย ดูดิ แบบสายอะไรเต็มไปหมดเลย สร้างนี้ได้ Bigger Coal Power Plant ไป สร้างเลย โอเค นี่แหละ เราได้มาแล้วทุกคน อันใหญ่กว่าเดิม ซึ่งเราจะลองวางเอาไว้ตรงนี้ดู มันเป็นเหมือนตัวเดิมนะ แต่ว่าดูเหมือนจะดีขึ้นในระดับหนึ่ง ถ้าไม่แสงมันไม่ค่อยมีเลยวะ นั้นเราลบไปก่อนแล้วกัน เพราะว่าเรายังไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ นี่ไงทุกคนเนี่ยเรามีตัวต้มน้ำแล้วเนี่ย ซึ่งมันเป็นอยู่ในระดับ tier 2เนี่ย power นั้นเราจะสร้าง station อีกอันนึงแล้วกัน เพื่อจะเอาไว้ผลิตอย่างเดียวเลย ในจุดนี้ผมก็ทำการสร้างตัว generator coal generator เวอร์ชัน2 แล้วก็ใส่ตัว miner เข้าไปเพื่อจะสร้างพลังงานให้กับตัวปั่นไฟเรา เพราะว่ามันจะต้องทำการเผา แล้วเราก็จะสร้าง pipe ต่อเข้าไปเข้าตัว generator เพื่อจะปั่นไฟ แล้ว ผมก็ได้ทำการสลับนะ ฝั่งขวาใหม่ เพราะว่ามันไม่ได้เข้าตรงกลางก็เลยจะต้องต่อใหม่ แล้วก็สร้างตัว wind turbine นะ เพื่อจะสร้างพลังงานให้กับตัว miner ของเรา แล้วมันก็จะปั่นเข้ามาได้ไหมยัง เนี่ย มันจะค่อยๆได้ unit แล้วมันก็จะปั่นไฟให้เรา นี่ไงทุกคน เรียบร้อยทุกคนเนี่ย แล้วเราก็จะเอาไฟต่อกับอันนี้ เนี่ยโคตร genius ทุกคนไหนดูดิพลังงานมาไหมยังไม่มาช่างมันนะครับ ทุกคนสำหรับไอ้ตัวนี้ เราจะช่างมันแล้วกัน เพราะว่ามันทำอะไรเยอะไม่ค่อยได้เท่าไหร่เนี่ยพลังงานมันออกมาแต่เราไม่ได้พลังงานจากไอ้นี่เลย โอเค เราเสร็จสิ้นภารกิจแล้วทุกคนนี่ ซึ่งเดี๋ยวเราจะสร้าง โซลาร์เซลล์เอาไว้เยอะๆเลย ตรงนี้ เราก็จะเป็นอย่างสุดท้าย ในตรงนี้ผมก็ได้ ทำการสร้างตัว ผลิตพลังงาน แล้วก็จะเอาไปใส่ในแบตเตอรี่นะ เพื่อจะกักเก็บเอาไว้แล้วก็จะได้เอาไว้ใช้ตอนกลางคืนนะเผื่อตอนกลางคืนมันเกิดมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเราก็จะได้เอาแบตเตอรี่ออกมาใช้นะ ซึ่งผมก็จะใช้โซลาร์เซลล์หลายแผงเลยพร้อมกับ wind turbine หนึ่งอัน นี่ไง เป็นไงทุกคนเยี่ยมทุกคนเนี่ยเยี่ยมมาก โอเค นั้นอันนี้เป็นอย่างสุดท้ายที่เราจะทำในคลิปนี้นั้นก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ ให้ผมหน่อยนะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปนี้นะ เพราะว่าถ้าใครอยากให้ผมทำ เกมแนวนี้ต่อก็กดไลค์กันแล้วกัน แล้วเดี๋ยวผมจะทำให้ต่อนะ ส่วนคลิปรถถังนี่เดี๋ยวผมลงให้นะ สำหรับ EP 2 นะ นั้น เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ